คือมันบ่เกลี้ยงคำเด้น่ะ
แฟนบ่ว่าบ่ แฟนบ่ว่าบ่
ขนาดเราใส่ไปเมื่อคืนนี้
อืม ชิมชิมชิม อืม
ว่าบ่น่ากินข้าวมาเลย
กินแล้วดิ
เอาคือได้กิน
ปั้นผมเอาไป ทานเลย ไม่ส่งอะไร
หนาว มันแซ่บ
ไม่กินเนาะ
เนี่ยแองจี้บ่กินมื้อวานน่ะกินจนเบิด
อืม
หวายบ่แมนเลย <laughs> แม่หน่อยน่าจะกินแค่คำเดียว
เอาเอา
เลยเลยฟังเลย
แม่หน่อยกินข้าวน้อยมาก
นอนนอน
เอาอีกเลย
ผู้เลี้ยงอีหมอน
มีอยู่ค่ะพ่อ
โอ้
ไอ้พวกนั้น
นี่
ค่อยบอกกัน
เอาด้วยเอามาเอามาเลยเนาะ ปั่นมาก็ได้ ปั่นมาก็ได้ หน้าตาดีทุกอย่างแล้วอาหารเนาะ
อุ๋งอิ๋งบอกว่าผู้สาวหลายพร้อมพ่อนุ่น
ว่า
พี่หมอนถึงไหม
ตาดีเธอบอก
นั้น
ถึงจ้ะถึงถึง ก็ใส่ปัญหา
กันเนาะ ต้มไก่ตีบ่
เอาทำที่ก็ได้ อันนี้ อืมเอาอันนี้เพิ่น
ปรุงไว้แล้วก็อีก
ถ้าอยากกินให้จุใจเราต้องไปซื้อหม้อใหม่
เกียงเอาให้เขาจี
เออ แม่นเราบ่เนี่ย
เหงื่อเริ่มแตกแล้วพี่แองจี้อาการมาแล้ว
เผ็ด
เผ็ด
เที่ยงวันที่เที่ยงคืน
หาว่าเดียวบอก
แซ่บบ่
โอ้ไก่เขาเปลี่ยนมีตัวงามมาบนอ่ะเนาะ
แม่น
เป็นเงาเลยว่ะ
เออ
หน้าเรียบเลย
สมบูรณ์สมบูรณ์แห้งเนาะ
เมื่อนั้นมันสิแต่งเพลงมาแต่งจากเทือ
อ๋อ
เดี๋ยวเพลงแกตี
หาตั้งแต่ปีกายนะว่าสิแต่งเพลง
โอ้แต่งเพลงพอมา
หัวใจไก่ชนบ่
ให้มีคนร้องเต็ม
ว่าน่าสิแสดงให้ดอกหอบไก่อ้อมบ้านเนาะ
ผมเฮ็ดอินดี้
วันแสดงเป็นไก่
แสดงเป็นไก่หน่อย
ตอนเป็นลูกเจี๊ยบเนี่ย ทางไว้ในซุ้มเนี่ย
ใจสุดไก่หน่อย
บอกมารับจากเพียงหนึ่งว่าไว้เปิดความดีของ
เออเอางี้
อุ๋งอิ๋งพาไปอัดเลยเนาะ
ว่าบ่ต้องโฆษณาบ่ต้องฝากพี่น้องเด้อกดติดตาม
ปล่อยไปซื่อๆ
ปล่อยไปอยากอยากฟังก็ฟังไปดิ
คุณเลย นี่คุณ
ของหวานนี่ค่ะ
คุณอ่ะ เออบ่เอาเบิ่ง
โอ้ยกินอิ่มแล้ว
รถรถ
รถเป็นถังมีอยู่
กินกินกิน
พี่เองจี้กินคนเดียวน่ะ หมดเลยอ่ะ
แล้วอ่ะ
อีกแล้วอ่ะ มีแค่
แล้วอ่ะ
มีแค่พี่เองจี้กินอีกแล้วอ่ะ หนาวบ่
ก็ไม่อยากหนาว
เห็นพ่อเอกเหงื่อแตกเนาะ นึกว่าฮ้อน เป็นกำลังใจให้พี่แองจี้นะคะ อุ๋งอิ๋งอุ๋งอิ๋งเพลงนี้กำลังฮิตใน ติ๊กต็อก เด้
แม่นเพลงผู้ใด
เพลงผู้ใดเหรอ
เพลงผู้ใด
พี่หลาเล่นแป้นเสียงมีไป
เล่นไปแล้ว
เล่นไปแล้วบอก
ยังงงอยู่เพลงผู้ใด
เพลงผู้ใดคือดังคักดังแน่แท้
พี่กับบอกค่อยหูปันใดที่บอกให้หูจักศิลปินปันใด
บ่ฮู้จักเนาะแนวเฮาบ่ได้เบิ่งทีวีเนาะ เฮาบ่ได้เบิ่งนั่น YouTube เฮาก็บ่รู้จักเนาะ
ศิลปินผู้ใดบุ
ศิลปินผู้ใด
เอาความจริงก็คือนั่งสิงตัดอยู่แต่จอ
ก็คือนั่งนำกันอยู่จอๆนี่ติ มันเหงา มันหงอยตอกซอกอยู่แม่หน่อย นั่น มันหงอย มันเป็นหมาหงอย แต่อีตน มันเศร้า มันคิดฮอดบักโดแม่หน่อยมันกลับไปหาบักโดปะ
แองจี้กินคนเดียวอีกแล้วอ่ะไม่หน่อยมาช่วยแองจี้กินเลยอ่ะ อันนี้ไหม
ใจสูงด้วยค่ะ
ได้นะทานมั่ง
ดาราช่องไหนเนาะ
ขอถ่ายรูปได้ไหมคะ
เอาน้ำก่อนนะ
เออขอถ่ายรูปได้ไหมคะ ป้าดอุ๋งอิ๋ง ดาราแหม เขามากินร้านเดียวกันกับดาราเลยเด้
จะเฮ็ดกาแฟน้ำบักพร้าวอ่ะให้เพิ่นชง
ขอแก้วเพื่อนเหรอคะ
ให้เพิ่นชอให้
อ๋อ
เอาใส่อันนี้
บอกน้องเขาก็ได้
จะเอาใส่อันนี้อ่ะ
อันนู้นรบกวนเชาะอันนี้ให้ได้บ่
ปัด
เอาได้ไหมครับ
คะ
ข้าวอะไรนะ
เฮ้ยของหนูก็มีนะอยู่ในรถ
ขอบคุณค่ะ
เอาไหมล่ะ
แล้ว
เอาไหมเนื้อมาเลย
หนูอยากกินไหม
แต่มันบ่มีเนื้อ
เพราะอันสั่งเพิ่นแล้วเขาน่าจะให้เพิ่นชอให้ซั่นดอก
สองซุมหนูเชาะเลยตั้งแต่อยู่ร้าน
เออ
ดูด
เซอร์หลาย
ดูด
พี่เอาบ่
เบิด
บ่ให้อันซื้อมาแล้วบ่ให้เพิ่นให้เพิ่นชอให้แค่หน่วยเดียว จะเอาเนี่ยทำเป็นกาแฟน้ำมะพร้าว
ปาด จ้า อีหยังกะเฮ็ดหยังพี่หมอนบ่ได้หรอกพี่หมอนอิ่มแห้งตอนนี้ ตีน เพลงผู้ใดอีกแล้ว ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวเราต้องเปลี่ยนหม่องนั่งกันในบัดที่นี้เพราะว่า คุยงานแม่หน่อยต้องกระเถิบ มาทางนี้ คุยกับพ่อ น่ารักมากเลยใส่จานให้บอก
ใส่จานมาให้พร้อม
<laughs> ขอบคุณค่ะ <laughs> น่ารักมากเลย
เออหน่วยนี้บ่มีเนื้ออีหลีมันหน่วยน้อย น้ำมันหวานหวาน เอาบ่ เอามันบ่แม่สิเอาใส่แค่ ผสมหน่อยเดียว
เอาดาราอีกท่านหนึ่งบ่นี่
ไอ้นนท์เฮ็ดให้แน่มันสิเหีย
แต่ก็เสร็จเลยนะบอก
นนท์เฮ็ดให้แน่มันสิเหียได้เอาให้อุ๋งอิ๋งกิน
นี่ได้ก่อนพ่อเอก
ใส่หน่อยเดียว
พ่อเอก <laughs> เอฟซีพ่ออาทิตย์เนาะพ่อเอก
นนท์เฮ็ดให้แน่มันสิเหีย
เทให้แฟน
เออ ทั้งร้องทั้งรำเลยจี
โอ้มือวานนี่เพิ่นเฮ็ดทาขี่มอเตอร์ไซค์กับอุ๋งอิ๋งเด้ออุ๋งอิ๋งพาขี่มอเตอร์ไซค์ห่าง
เอาอีกหน่อยนึงเอาปะ
บ่ไหวแล้ว
บ่ไหวแล้ว
ป๊าด ดาราขอถ่ายรูปได้ไหมคะ
เห็นพ่อรอบ่ได้แล้วเนาะเห็นกันรอบ่ได้แล้วเนาะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้
เดี๋ยวขอถ่ายรูปได้ไหมคะ
ยิ้มไปนี่คือเป็นตาแซ่บแท้
เชิญเลยค่ะพ่อ เดี๋ยวสั่ง
ตึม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 